ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่นะครับหัวข้อวันนี้เงินเดือน 9,200 บาทนะครับทำงานมานาน 25 ปีกับนายจ้างรายสุดท้าย ถ้าเกษียณจะได้รับนะครับ 120,984 บาทนะครับ แล้วใครบ้างที่มีคุณสมบัติที่จะได้รับเงินก้อนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุ และการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ 60 ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ 55 ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย 55 คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ 2. ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ 30 วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับ ตามกฎหมายก็ให้ 60 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับ ครบ 120 วันแต่ทำงานไม่ครบ 1 ปี ได้รับเงินชดเชย 30 วัน ครบ 1 ปีแต่ไม่ครบ 3 ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย 90 วัน ครบ 3 ปีแต่ไม่ครบ 6 ปี ได้รับเงินชดเชย 180 วัน ครบ 6 ปีแต่ไม่ครบ 10 ปี ได้รับเงินชดเชย 240 วัน ครบ 10 ปีแต่ไม่ครบ 20 ปี ได้รับเงินชดเชย 300 วัน ครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย 400 วันเลยทีเดียว เงินเดือน 9,200 บาท ทำงานมา 25 ปี ทำงานมานานเลยนะครับ วิธีการคำนวณก่อนอื่นเราต้องหาค่าจ้างนะครับ รายวันก่อน โดยเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับ คูณ 12 หาร 365 วันนะครับ เงินเดือนเดือนสุดท้าย 9,200 บาท คูณ 12 หาร 365 วัน เท่ากับ 302 บาท 46 สตางค์นะครับ นี่คือแปลงเป็นรายวันแล้วนะครับ คราวนี้นะ 25 ปีได้รับนะครับ เทียบตามตารางคือได้รับ 400 วันนะครับ ก็เอา 302 บาท 46 สตางค์คูณ 400 วัน เท่ากับ 120,984บาทนั่นเองนะครับ นี่คือเงินนะที่คุณจะได้รับนะครับหลังเกษียณ นอกจากเงินตัวนี้แล้วนะครับยังมีเงินตัวอื่นๆอีกที่คุณจะได้รับนะครับเมื่อเกษียณอายุนะเพื่อให้เป็นเบาะนะครับรองรับคุณยามเกษียณนั่นเองนะครับพอเกษียณแล้วเนี่ยงานหลัก จะไม่มีแล้วนะครับเพราะนั้นงานหลักไม่มีแต่ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปมันก็ต้องมีเงินก้อนอื่นๆนะครับในการ support เราหลังเกษียณนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่ รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ ซึ่งคำนวณยังไงนั้น ผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ และ ที่ขาดไม่ได้นะครับ เตือนภัยหน่อยสำหรับทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคนวัยเกษียณคนที่ได้รับบำนาญนะครับชราภาพต่างๆ ซึ่งแน่นอนหลักคนเหล่านี้มีเงินเก็บนะครับมีเงินเก็บรองลังนะครับอยู่แล้ว ก็ต้องฝากเตือนกันหน่อยว่าเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเรานะครับ ในวัยชราของเรา คิดให้ดีนะครับก่อนไปเชื่อใคร มันจะมีพวกมิจฉาชีพพยายามโทรหาคุณนะครับ ซึ่งอยู่ในวัยเกษียณ วัยที่มีเงินเก็บมากมายนะครับ แล้วก็ วัยที่ไม่ทันโลกนะ โทรมาบอกว่าคุณมี ความเกี่ยวข้องพัวพันกับบัญชีม้าพัวพันกับยาเสพติด มีบัญชีต้องสงสัยนะครับ ทางเราขอตรวจสอบบัญชีคุณ โดยโอนเงินนะครับ ทั้งหมดมาตรวจสอบถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นมุกคลาสสิกในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อฟังดังนั้นแล้วให้คุณรีบวางสายทันที อย่าเชื่อนะครับ มันส่งอะไรมาส่งเป็นลิงก์ส่งเป็น SMS นะครับ ให้ ปิดทันที อย่าคลิกนะครับ ไม่เชื่อไม่คลิก แล้วถ้ามันให้โอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น QR code ต่างๆ ให้คุณสแกนนะครับ ห้ามสแกน ห้ามโอนให้กับมันนะครับ คุณเงินของคุณก็จะปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพเหล่านั้น ที่จ้องจะเล่นงานผู้สูงอายุอย่างพวกคุณนะครับ ก็ฝากเตือนภัยกันหน่อยว่าตอนนี้คนสูงอายุนะครับโดนกันเยอะแล้วก็ระบาดเสียเงินเสียทองไปมากมาย แล้วเงินเหล่านั้นไม่สามารถที่จะหากลับมาทดแทนได้อีกแล้ว เพราะเราเกษียณแล้วนั่นเองนะครับ ฝากกันเอาไว้หน่อยนะครับ